คือปัจจุบันเนี่ยพอหลังจากมีการแถลงขอโทษแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจจะดำเนินคดีอะไรนะพอใจนะครับที่เขาแจ้งผมมาเนี่ย นะพอใจแล้วก็ยุติเรื่องทั้งหมด ยกเว้นเรื่องเดียวครับ นะครับก็คือเรื่องคดีหมิ่นสถาบันมาตรา 112 นะซึ่งตอนนี้มันไปไกลมากแล้วเป็นข่าวไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปถึงกองทัพไปอะไรเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาก็ไปให้การไปอะไรต่างๆอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือ ของคู่ความก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปแค่นั้นเองครับ
เบื้องต้นคดี112เนี่ยตัวฝั่งครอบครัวของคุณจอจานเขาจะไปเป็นโจทก์เองเลยไหมฮะ
น่าจะไปให้การนะให้การต่อกองทัพนะครับเท่าที่ทราบนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของทางกองทัพว่าจะ ดำเนินการอย่างไร นะครับนะในเรื่องของมาตรา 112 นะครับ
แปลว่ากองทัพจะเป็นฝ่ายเป็นโจทก์ไปยื่นฟ้องคุณสแตม
ก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนนะครับนะส่วนจะดำเนินการอย่างไรก็ให้สอบถามทางกองทัพดีกว่านะครับ
หมายความว่าคดีนี้คือมีพยานหลักฐานชัดว่าคุณแสตมป์เข้าข่ายผิดมาตรา112
ผมอยากจะพูดกลางๆนะฮะมันมีข้อความแชทนะฮะตรงกับที่ทางคุณสแตมโพสต์ทาง Facebook นะครับว่ามีการ พูดจาพาดพิงสถาบัน และตัวเองก็ยอมรับเองนะครับนะครับอันนั้นก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางกองทัพและกระทรวงกลาโหมดำเนินการนะครับ ครับ
และจากที่ก่อนหน้านี้ที่มีการพูดบนเวทีที่ไปพาดพิงถึงคุณจอจานนะตรงนี้คือเขาไม่ยินดีไม่เอาความแล้วล่ะ
ณวันนี้ยังไม่ติดใจยกเว้นว่าหลังจากนี้แล้วยังไปให้สัมภาษณ์สื่อ นะครับกระทบกระเทือนมายังทางคุณจอจานและครอบครัว ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วปัจจุบันนี้คุณจอจานยังต้องมีการชดเชยเงินให้กับแฟนภรรยาคุณแสตมป์อยู่ไหมคะ
นะก็ เรื่องนั้นยังเป็นไปตามสัญญายอมแต่ว่าหลังจากนี้จะมีการชำระเงินส่วนที่เหลืออีก 900,000 หรือไม่เนี่ย ก็ ต้องรอหลังจากวันนี้รอหลังจากวันนี้ว่าจะเอายังไงครับ มีอะไรถามได้เลยนะฮะ
แล้วจริงๆได้มีการขู่ยัดคดีกันจริงๆไหมคะทนายเดชา
ครับ เรื่องการขู่ยัดคดีมาตรา 112 เนี่ย ถามทางครอบครัวแล้วนะไม่มีการคุกคามไม่มีการ อ้างมาตรา 112 ไปข่มขู่ทางคุณสแตมนะครับนะแต่อาจจะมีการแจ้งให้เห็นว่าการแสดงความคิดเห็นหรือการพูดการสนทนาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหมิ่นเหม่ในการละเมิดสถาบันซึ่งอันเนี้ยมันไม่เรียกว่าการข่มขู่ มันเป็นการแจ้งถึงว่าการกระทำของคุณสแตมเนี่ยมันหมิ่นเหม่เกี่ยวกับเรื่องคดีมาตรา 112 นะซึ่งเป็นสิทธิของประชาชนทุกคนที่ต้องปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายมันเป็นคดียอมความไม่ได้ แล้วเรื่องราวมันก็ใหญ่โตแล้วนะครับไม่มีใครควบคุมได้เพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาต้องดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปแต่ไม่มีการข่มขู่เรื่องมาตรา 112 นะฮะแต่มีการ พูดถึงว่าการคำพูดคำจาคุณแสตมป์เนี่ยหมิ่นเหม่ นะครับนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ใช่การข่มขู่นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าข่มขู่เอามาตรา112มาข่มขู่เนี่ยอันนี้ไม่เป็นความจริง ถ้าสมมติใครก็แล้วแต่เนี่ยมีพฤติกรรมในการหมิ่นเหม่สถาบันเนี่ย ประชาชนทุกคนตามรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่ต้องปกป้องสถาบันอยู่แล้ว นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรนำพระองค์ท่านมาเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวนะครับมันไม่ใช่การข่มขู่นะครับ
แล้วกรณีที่คุณแสตมป์กล่าวหาว่าทางฝั่งพ่อของคุณจอจานเนี่ยใช้ ยศตำแหน่งเนี่ยข่มขู่แล้วฮะ
ครับ
ตรงนี้เขาจะมีการฟ้องหมิ่นตรงนี้ด้วยไหมฮะ
คือในเมื่อมีการยอมรับขอโทษแล้วเนี่ยเขาไม่ติดใจ นะแต่ถ้าหลังจากวันนี้ยังให้สัมภาษณ์สื่ออีกไปกระทบกระเทือนกับครอบครัวเขาลูกสาวเขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายแต่ถ้าหยุดเขาก็หยุด นะครับ นะฮะนะครับ
พอจะบอกช่วงเวลาได้ไหมคะที่เขาบอกว่าเป็นการไปแจ้งการกระทำของคุณแสตมป์ว่าเข้าข่ายมาตรา112เนี่ยมันช่วงเวลาปีไหนเดือนไหน
โอ้ก็ช่วงที่เขามีเรื่องราวทะเลาะกันฟ้องร้องกันนะอันนี้ผม ไม่ทราบระยะช่วงเวลาแน่นอน
65หรือ
น่าจะช่วงนั้นครับช่วงที่มีคดีฟ้องร้องฮะ นะครับฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็ฟ้อง แล้วก็ฟ้องคดีครอบครัวนะครับนะช่วงนั้นนะครับช่วงนั้นมีแค่นั้นครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเขาฝากมาก็คือว่าหลังจากมีการทำคำพิพากษาตามยอมแล้วนะครับในคดีครอบครัวเนี่ยเรื่องค่าทดแทน1 ล้านบาทแล้วเนี่ยทางคุณพ่อเขาบอกเขาไม่เคยเจอคุณสแตมนะแล้วก็ไม่เคยไปข่มขู่ด้วย นะครับนะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปข่มขู่คุกคามนะครับ ใครมีอะไรถามได้เลยครับ
ในวันนี้ค่ะที่เจอคู่กรณีเขามีความกังวลใจเขาเครียดตรงไหนยังไงไหมคะ
ก็ไม่ได้เครียดนะครับเพราะว่าในเมื่อทางคุณสแตมขอโทษแล้วนะครับเขาก็ไม่ติดใจแล้ว นะครับ ก็ปล่อยให้เป็น ไปตามกรรมแล้วกันเอางี้แล้วกันนะ กรรมใดใครก่อก็ต้องรับไปนะฮะ นะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับมันมีกรณีที่เหมือนว่าคุณพ่อของคุณจอจานเนี่ยไปที่บ้าน ตรงนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าหลังจากมีการทำยอมแล้วไม่เคยเจอกัน
ไปบ้านแม่
เขาบอกเขาไม่เคยเจอกัน
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่มีการไปหาที่บ้านไม่ว่าจะเป็นบ้าน
เขาก็ใช้คำว่าไม่เคยพบกัน ว่าไปหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะแต่เขาบอกไม่เคยพบกับสแตม นะครับ แล้วเขาก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าคดีจบไปตั้งนานแล้วทำยอมเนี่ยเหตุใดจึงไปยืนบนเวทีคอนเสิร์ตแล้วไปพูดถึงเรื่องครอบครัวเขา
พบคนอื่นไหมคะ ไม่พบคุณสแตมแต่ว่าพบคนอื่นในครอบครัวของคุณสแตมแทนไหมคะหรือว่า
อันนี้เขาไม่ได้แจ้งนะเขาบอกเขาไม่เคยเจอกันก็คือไม่เคยเจอคุณสแตมและไม่เคยข่มขู่ นะครับนะแล้วเขาก็สงสัยว่าคดีจบไปตั้งนานแล้ว นะถอนฟ้องกันแล้วตอนที่ถอนฟ้องเนี่ย นะทางฝ่ายคุณสแตมก็ไปถอนเองนะไม่ได้แจ้งเขาทราบนะ ไปถอนเองโดยที่ไม่ได้มีข้อตกลงอะไรกันเป็นพิเศษ นะครับนะครับ
ตอนนี้มันมีกรณีใหม่ขึ้นมาที่ทางคุณจอจานบอกว่าไม่เคยคบหากับคุณสแตมเลย ตรงนี้อะฮะ
<laughs>
เขาได้มีการชี้แจงว่ายังไงไหมฮะ
ไอ้เรื่องนี้ผมว่าผมให้เขาตอบแทนดีกว่านะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบหรอกว่า เขาเป็น FC เขาเป็นซาแซงหรือเขาเป็นอะไรเนี่ยมัน เป็นปัญหาส่วนบุคคลนะ แต่ว่าในสัญญายอมเขาไม่ได้ยอมรับว่าเป็นชู้นะ
และที่ยอมจ่าย1 ล้านอันนี้คือ
ก็ศาลไกล่เกลี่ยแล้วเขาอ้างว่าเขาถูกกดดัน ถูกกดดันจากคู่กรณีไปกดดัน ทาง แฟนเขาด้วย นะเนี่ยแฟนปัจจุบันเนี่ยนะไปกดดันไปที่นั่นที่นี่แล้วเขาก็เลยต้องการให้มันจบเพราะว่าแฟนก็จะหางานหาการทำไม่ได้เขาว่านะ
แต่ในคดีครั้งนั้นมันเป็นคดีที่ศาลเยาวชนที่เป็นเกี่ยวกับการ ฟ้องชู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องการฟ้องชู้เรียกค่าทดแทนนะครับในคดีนั้นนะตัวจำเลยไม่ได้ยอมรับว่าเป็นชู้นะ ลองไปอ่านในนะแต่ยอมรับที่จะจ่ายค่าทดแทน1 ล้านบาท
เหมือนยอมจ่ายเพื่ออยากจะให้จบปัญหา
ใช่ใช่ครับเขาว่าอย่างนั้นนะที่เขาแจ้งให้ผมนะ
จาก10 ล้านเหลือ1 ล้านบาท
ใช่ครับโดยอ้างว่าถูกกดดันรอบข้างแฟนเขาไม่สามารถหางานทำได้มีคู่กรณีบางคนบางท่านเนี่ยนะไป พยายามที่จะทำให้เขาหางานทำลำบาก นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าตัวมีการได้แจ้งกับทางอาจารย์มาไหมครับว่าจะออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนไหมถึงที่ประเด็นสังคมเข้าใจผิดว่าสรุปแล้วเป็นชาแซงหรือเป็นชู้กันแน่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ประเด็นนี้เขายังไม่ตอบเพราะวันนี้เขาบอกว่าพอใจแล้วไม่ติดใจแล้วนะอยากให้มันจบไปยกเว้นอย่างเดียวคือมาตรา112อันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางกองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะโดยมีการพูดถึงมาตรา112ราชองครักษ์อะไรพวกนั้นอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน นะครับ
อาจารย์ขออีกนิดนึงว่าที่เขาให้เหตุผลอาจารย์เขาบอกว่าที่พอใจแล้วกับคำแถลงของโทษทำไมมันดูง่ายจังก่อนหน้านี้มันศาสตร์กันไปมาเขาให้เหตุผลลึกไหมฮะ
เขาน่าจะติดตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าทางสแตมนี่ก็ทัวร์ก็ลงอะไรเยอะแล้วแล้วคนก็ออกมาเยอะแยะ นะแม้กระทั่งเพื่อนเขาบ้างอะไรต่างๆสังคมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาก็ได้รับผลกรรมอะไรพอสมควรแล้ว นะครับเขาก็เลยแบบ ไม่อยากจะให้มันมีเรื่องมีราวต่อไปอยากให้มันยุตินะครับ
อาจารย์คะมีหลายคนตั้งคำถามว่าการเอาคำพิพากษามาโพสต์อย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้าข่ายเรื่องของผิดกฎหมายหรือว่าอะไรยังไงไหมอะคะ
ไม่มีความผิดอะไรนะครับเพราะว่าคนที่เอามาเนี่ยนะเอามาโพสต์มาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นแฟนของคู่ความ นะครับนะเป็นแฟนของคู่ความไม่มีความผิดหรอกครับ ไม่มีความผิดกฎหมายเลยเพราะว่าเขาโดนกล่าวหาเขาก็เอามาชี้แจงคนนั้นก็เหมือนกับเป็นผู้รับมอบอำนาจของจำเลยในคดีเยาวชน นะครับสามารถทำได้เขาไม่มีความผิดครับ นะครับเพราะว่าเขาโดนกล่าวหาเขาต้องชี้แจง นะครับเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปกล่าวหาเขาทนายก็ไปยืนยันข้อเท็จจริงเพราะนั้นเขาก็ต้องชี้แจงไม่มีความผิดอะไร นะครับนะเป็นการเปิดเผยรายงานกระบวนพิจารณาในศาลอย่างเปิดเผยซึ่งได้รับการยกเว้น นะครับนะได้รับการยกเว้นอยู่แล้วตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329นะครับแล้วเขาเป็นคู่ความด้วยนะครับเป็นผู้รับมอบอำนาจจากคู่ความด้วยนะ กรณีคุณกำลังจะพูดถึงคุณแก๊ปใช่ไหม ใช่ครับไม่น่าจะมีความผิดอะไรครับ ครับ
ขอย้อนกลับไปเรื่อง พฤติกรรม112อีกทีอะค่ะ
ครับ
จากคดีจากเรื่องที่เขาหมิ่นประมาทกันมันลามไปถึงการพฤติกรรมที่หมิ่นเหม่ได้ยังไงอะคะ
มันก็เป็นลักษณะของการสนทนาไงสนทนาทางแชทเนี่ยบางทีเราคุยกับใครบางทีเราพูดไปเรื่อยไง นะ อาจจะพูดไปเรื่อยพูดไปอะไรต่างๆนะ ไปพาดพิงสถาบันประมาณนี้เพราะว่าข้อความที่พูดไม่ได้พูดไปเดี๋ยวผมก็จะติดคุกนะ ก็คือเป็นการพูดอะไรไปพาดพิงนะเราต้องระวังนะมันมีเรื่องเยอะแยะที่เราจะพูดถึงอ่ะ เราไม่ควรไปพูดถึงสถาบันนะครับ
แชทข้อความนี้เป็นใครคุยกับใครคุณสแตมคุยกับ็ใคร
ก คุณสแตมคุยกับคุณจอจานฮะ
อืม
ก็เป็นไปตามที่เขาโพสต์เลย
อืม
ตามที่เขาโพสต์ขอโทษอ่ะเนี่ยตามนั้นเลยฮะ พยานหลักฐานก็ตามนั้นเลยมันค่อนข้างชัดเจน นะครับค่อนข้างชัดเจน นะ
พยานหลักฐานพวกนี้นี่มอบให้กองทัพบกหรือยัง
เรียบร้อยหมดแล้วครับให้ปากคำอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
ตัวของคุณแจมเขาไม่ติดใจรวมถึงตัวของคุณพ่อด้วยไหมคะ
ใช่ครับณวันนี้นะฮะณวันนี้ไม่ติดใจแต่ว่าหลังจากนี้ถ้ายังไปให้สัมภาษณ์สื่ออีก กระทบครอบครัวเขาก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ครับ
แปลว่าหลังจากนี้ต้องรอลุ้นใช่ไหมว่าคุณสแตมที่จะโฟนอินเข้ากับรายการหนึ่งของช่อง3นี่ก็
ครับ
อาจจะต้องดูว่ามีการพูดพาดพิงอีกไหม
ครับ ถ้าพาดพิงก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีที่เขาแจ้งมานะแต่ถ้าไม่ได้พาดพิงเขาเสียหายก็จบกันไปแต่ถ้ายัง ให้สัมภาษณ์รายการทีวีโพสต์เฟซบุ๊กอะไรต่างๆแล้วพาดพิงเขาก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายเขาแจ้งมานะครับ
แล้วตอนนี้ตัวของคุณสแตมทราบหรือยังคะว่าทางอีกฝ่ายรับคำขอโทษไม่ติดใจ
ผมว่าเขายังไม่ทราบนะเขาต้องติดตามข่าวสารกันเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้เจอกัน นะครับนะ
คุณแก๊ปบอกว่าตัวคู่กรณีไม่ได้คบกับคุณสแตมแต่ว่าคุณสแตมออกแถลงการณ์ว่าคบกันอย่างนี้ถือว่าเป็นการให้ข่าวที่กระทบต่อครอบครัวคู่กรณีไหมคะ
ถามตรงๆนะ ตอบตรงๆก็คือกระทบ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่ไงก็ผมถึงบอกว่า ถ้าอยู่นิ่งๆก็จะดีกว่าคุณแตมแต่ถ้าพูดต่อไปคดีมันก็จะมากขึ้นเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง เขาเรียกอะไรสิทธิในครอบครัวสิทธิส่วนตัวเราก็ไม่ควรจะ มานำเสนอนะอย่างครอบครัวทาง ทางน้องจอจานเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องมีความเป็นลูกผู้ชายนะครับเนี่ยความเป็นลูกผู้ชายนี่สำคัญ
แปลว่าคุณจอจานก็ไม่ได้ระบุกับทางอาจารย์เดชามาชัดเจนว่าสถานะของเขากับคุณสแตมจริงๆแล้วคือเป็นอะไรกันแน่
ก็คงไม่หรอกครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าผมรู้ก็คงพูดไม่ได้ นะเพราะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวไง ถ้าคุณแก๊ปเขาบอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเนี่ยเป็นแค่แฟนคลับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาถ้าเราไปพูดเรื่องส่วนตัวเขามันกฎหมายเขาไม่ได้ยกเว้นความผิดนะ ยิ่งจริงยิ่งผิดยิ่งจริงยิ่งเสียหายเพราะนั้นก็การแสดงความคิดเห็นเราก็ต้องระมัดระวัง ซึ่งเราไม่ทราบนะครับ
ในฐานะของทนายความของคุณแจงเนี่ยค่ะวันนี้ทนายเดชาเองจะช่วยเหลือทางด้านคดีด้านไหนบ้างคะในเรื่องไหนบ้าง
ครับ คือตอนนี้มันจบแล้วนะณวันนี้ถ้าไม่ไปได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะ ไปออกรายการนู้นรายการนี้พาดพิงเขาก็คดีความก็จะมา แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้พาดพิงเขาเสียหายนะก็จบ ยกเว้นอย่างเดียวคือมาตรา112อันนี้ไม่จบแล้วนี้ไปต่อยาวฮะนะครับ นะอย่างเดียว นะส่วนคดีอื่นจบ ถ้าไม่ไปเที่ยวให้สัมภาษณ์ช่องนั้นช่องนี้แล้วพาดพิงเขาเสียหายถ้าเสียหายยังไม่ยอมจบเขาก็ดำเนินคดีแต่ถ้าจบวันนี้ก็แค่นี้ เฉพาะความเรื่องที่มีคดีความกันนะแต่ถ้ายังไม่จบยังโพสต์ไปเรื่อยๆยังไปออกที่นั่นที่นี่พาดพิงเขาเสียหายเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีครับ
ก็ยังเหลือแค่คดีการเมืองใช่ไหมคะ
ครับครับนะฮะนะครับ คดีหมิ่นสถาบันอย่างเดียวอันนั้นคงไม่มีใครช่วยได้นะ คงไม่มีใครช่วยได้ทนายก็คงช่วยไม่ได้นะเป็นไปตามพยานหลักฐาน ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ นะครับ
ได้เห็นข้อความแชท
นะ ก็เห็นนะครับ อย่าไปพูดเลยนะ นะ
แต่คุณสแตมเป็นคนเริ่มเปิดประเด็นที่หมิ่นเหม่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ดีๆก็ไปพูดเรื่องพวกนี้ฮะแล้วก็ไปโพสต์อีกเนี่ยขอโทษก็ยังพูดถึงเรื่องมาตรา112อยู่ยังยืนยันเลยว่าทาง คู่กรณีเนี่ยทางท่านนายพลและครอบครัวเนี่ยใช้มาตรา112มาข่มขู่ นะครับ
แต่ทางครอบครัวกำลังจะบอกว่าคุณสแตมเป็นคนเปิดประเด็น
ใช่
พฤติกรรมหมิ่นเหม่
ใช่ ทั้งแชททั้งขึ้นเวทีทั้งอะไรคือพูดง่ายหาเรื่องเองอ่ะ นะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เขาจะไม่พูดเล่นกันนะเราก็เป็นไง เราหาเรื่องเอง เราต้องรับผิดชอบเองแล้วไม่มีใครช่วยได้หรอก นะทนายก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานนะ ใครมีอะไรถามนะฮะ ถามให้ครบเลยนะฮะ
สรุปความสัมพันธ์คบเป็นยังไงครับ สรุปความสัมพันธ์เลยระหว่
ใครกับใครฮะ
างนักร้องกับเนี่ยฮะ ความสัมพันธ์ขอแบบชัดๆเพราะอีกฝ่ายหนึ่งออกมาปฏิเสธว่าไม่คนนั้นไม่ได้คบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนี้ตอบแทนเขาไม่ได้นะในเมื่อเขาปฏิเสธเราจะไปตอบแทนเขาเดี๋ยวเราก็จะกลายผู้ต้องหา
จากที่ พี่เดชา ได้พูดคุยกับ
ไม่กล้าถามเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลไงก็มโนกันไปแล้วกันคิดไปนะว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้กันไปนะครับเพราะว่าเรื่องถ้าเขาไม่ยอมบอกไม่ยอมรับนี่เราก็พูดยากนะ ไอ้เรื่องพวกนี้เราไม่รู้นะครับ
โอเคครับ
มีใครถามอะไรนะเรียบร้อยนะ ครบทุกประเด็นนะ